ไฟฟ้าแบบนี้ไม่มีการพ่นควันเสียออกมานะ
ควัน
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
เออ นี่แน่เออดีวันหลังนะไปเดทนะไปเดทกันนั่งรถเมล์
ฮะ แล้ว สมมุติถ้าคุณจะขึ้นไปอ่ะ ไอตัวกระบอกเขายังมีอยู่นะ ถ้าคุณไม่มี
เออ
e-ticket ไม่มีไอระบบสแกน
ก็จ่ายเงินปกติ
จ่ายเงินปกติได้กระเป๋ากระเป๋ากระปี
เออเพราะบางคนไม่ได้พกมือถือ
ฟาดเลยนะ คุณต้องเรียก bus bus hostess ครับเอาควักเงินให้พี่เขาไป
อ๋อ ค่ะในรถถ้าจะเย็นนะคือทุกคนก็แต่งกายดูสุภาพเรียบร้อยด้วย
นะฮะ ใช่
อ่ะขอให้วงการรถเมล์ไทยเนี่ยพัฒนาไปแบบนี้ก็เพื่อพวกเราทุกคนที่ใช้บริการขนส่งสาธารณะนะคะเดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้าคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยยิ้มแล้วเพราะว่าเรื่องที่เราตามกันมาตลอดสำหรับเมียสวที่ทารุณเด็กใช้ในบ้านล่าสุดเขามามอบตัวพร้อมกับการ์ดป่วยค่ะ
อืม
อยากชี้แจงหรืออยากพูดอะไรไหมพี่ชี้แจงได้นะคะ อยากชี้แจงหรืออยากบอกอะไรสังคม
ไม่ว่าจะนอกกองหรือในกอง ยาตรีนิสิงเหสูตรสามหมอมี เขามีมานานแล้วค่ะ ยาตรีนิสิงเหสูตรสามช่วยให้มดลูกเข้าอู่แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ ผลิตโดยบริษัทหมอมีจำกัด
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เนสกาแฟห้าซอง ตบตบตบ
ตบอะไรอ่ะ
ก็ตบซอง ลุ้นทองทองทวีทรัพย์
แจกแก้วทองทวีทรัพย์และจี้ทองทวีทรัพย์ทุกเดือน
ห้าซองห้าซองเนสกาแฟห้าซอง
แจกครบทุกภาคกับเนสกาแฟรวยทั่วทุกภูมิภาค เพียงเขียนชื่อที่อยู่เย็บติดมากับซองเนสกาแฟ Blend and Brew แล้วส่งมาตามที่อยู่นี้
ส่งแล้วได้เธอเหรอ
เนสกาแฟลุ้นทองทวีทรัพย์วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครั้งแรก ราคาที่ดีที่สุดของโลตัส ราคาไม่โลตัสเพื่อสมาชิก ของเยอะ
ลดเวอร์
และพิเศษกว่าเพียงกดแอป รับเลยไอเทมเด็ดราคาดีกว่า ราคาที่ดีที่สุดของโลตัสถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้
Carrier X Inverter Plus แอร์ฉลาดฉลาดสำหรับ smart home ลดอุณหภูมิกำลังปรับอุณหภูมิ ประหยัดไฟท้าพิสูจน์ เช็คค่าไฟผ่านมือถือ Plus อีกนิด ชีวิต smart ขึ้นอีกเยอะ Carrier X Inverter Plus
เช้านี้ผมอยากให้ทุกคนเริ่มต้นความสุขง่ายๆ ด้วยเนสกาแฟเรดครับ ที่เติมความสุขจากกาแฟสองสายพันธุ์ หอม กลมกล่อม มาเริ่มต้นเช้าดีๆด้วยกันนะครับเนสกาแฟเรดครับ
หอมหอม นุ่มนุ่ม
ใหม่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มอัลเตอร์ไมอ่อนละมุนยาวนานจากสารสกัดธรรมชาติ เผยความสดใสที่ซ่อนในตัวคุณ
พร้อมถ่ายครับ
ใหม่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มอัลเตอร์ไม by เบบี้ไม
สร้างพื้นที่เป็นมิตรเพื่อทุก moment ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ Magic Clean Natural Essence ผ่านการทดสอบการระคายเคือง สบายใจกับทุกสัมผัส ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้น ใหม่ Dazzling Story
สะอาดล้ำมีอนามัยทั่วไทย
เรียวมั่นใจ Nestle Pure Life ด้วย Intelligent Micro Filter กรองสะอาดทุกอณู ไม่มีรส ไม่มีกลิ่น สะอาดมากกว่าที่ตาเห็น สดชื่น Nestle Pure Life ดื่มเลย
ช่วงเนี้ยจ่ายรัวๆเลย ค่าเทอมขึ้นอ่านเจองานซ่อมบ้านนาดัดมาล่มเงินหมด
ลูกค้าเก่ากรุงศรีออโต้รับวงเงินเพิ่ม มีรถเชิญมาได้รับเงินไววงเงินเพิ่มให้ได้คะแนนเดอะวัน
ถึง สามสิบ กันยายนนี้ที่ Car for Cash
หลุดจากความกดดัน แล้วมาปล่อยอารมณ์กับ Moccona Trio Rich and Smooth ที่หอม อร่อยลงตัว ดื่มด่ำ moment ความสุขนี้ที่มีแค่คุณเท่านั้น
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่ง เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สนับสนุนโดยแอสตาคิวมิน สองสิ่งในขวดเดียว แอสตาแซนทีน หก มิลลิกรัม และขมิ้นชัน จัดจำหน่ายโดยอ้วยอันโอสถ
ความคืบหน้ากันมาหลายวันนะครับสำหรับกรณีสิบตำรวจโทหญิงกรศศิบัวแย้มที่ก่อเหตุเนี่ยทารุณกรรมทหารรับใช้หญิงภายในบ้านตัวเองโอ้ยสารพัดวิธีฮะแล้วเราก็ยังรอดูการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับว่าจะสามารถจับกลุ่มตัวได้หรือเปล่าล่าสุดเนี่ยผู้ก่อเหตุชิงเข้ามอบตัวกับตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะโดนออกหมายจับนะแต่ว่าญาติเนี่ยไม่ปักใจคำให้การเพราะว่าเธอ